โอเค ก็ คงไม่แหลกมากนะ ถ้าแหลกแต่ถ้า stream จบเร็วก็ถือ ถ้า stream จบเร็วจงรู้ไปเลยนะฮะ ว่าเน็ตหลุดหรือไม่ก็มีปัญหาอะไรบางอย่าง หรือไม่ก็ขี้เกียจไลฟ์ต่อ เพราะว่าพอเวลาผมไลฟ์มันขี้เกียจ ไม่รู้เป็นไร มันกระตือรือร้นตลอด เหมือนต้องบังคับให้แบบพูดแบบดีขึ้นนะ <laughs> มาวันนี้มาปั่นรถในนี่นะ นี่นะ ผมจะไปอูเดนะฮะ เพราะผมเล่นเซิร์ฟเทสมาแล้วมันสนุกดีฮะ 5 วิยิงทีอะ เท่าที่จำได้นะฮะ 5 วิยิงที ยิงที ยิงทีอะเนี่ยฮะ นะฮะ เนี่ย 5 วิยิงทีใส่ของนู่นนี่นั่น โอ้ พระเจ้าเลยฮะ สแปมน่าจะดีกว่าคนนี้นะ นะ โอ้ย มาฮะ มาปั่นเลย กดเลยฮะ แต่ถ้าอยู่ดีๆ สตรีมจบ เวลาผมเล่นก็แปล